เศรษฐกิจแบบนี้ ยุคโควิดแบบนี้เชื่อเลยว่าหลายคนนะคะ โอ้โห การเงินนะคะในกระเป๋าหรือในบัญชีอาจบางเบาลงไปอย่างแน่นอนค่ะ แล้วเราจะทำอย่างไรดีกันคะทุกคนคะโอ้โห เราต้องมองค่ะ หาช่องทางเพื่อที่จะสร้างรายได้ค่ะ เพิ่มค่ะทุกคนคะวันนี้จะดีแค่ไหนคะ ถ้าเราเป็นคนหนึ่งนะ ที่ใช้นะคะช่องทางบนโลกโซเชียลไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok นะคะหรือ YouTube ค่ะ สาม ช่องทางนี้ คุณสามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้ค่ะ โอ้แม่เจ้านะคะ ฟังให้ดีนะ ฟังให้ดี ตอนนี้นะคะ โอ้โหครูพินนะคะกำลังมีโปรเจกต์หนึ่งค่ะ ที่จะช่วยคนรากหญ้าค่ะ เพื่อสร้างรายได้นะคะ ใน สาม ช่องทางนี้ โอ้โห สุดยอดมากเลยทุกคนเนาะอ่ะซึ่งนะคะจะมีเรานะคะ คนสำเร็จคนที่มีรายได้จริงๆ บนนะคะสามช่องทางนี้มาส่งต่อความสำเร็จค่ะนะคะอ่าบอกเลยนะคะว่าถ้าคุณเป็นคนหนึ่งไม่รู้จะสร้างช่อง TikTok อย่างไรให้มีผู้ติดตาม จะสร้างช่อง TikTok อย่างไรให้เป็นเงินให้เป็นรายได้อะเหมือนขายสินค้าบน TikTok อะปกติเขาจะมีข้อห้ามไหมแต่มันมีเทคนิคที่คุณจะทำเงินได้ค่ะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เล่น Facebook อย่างเดียวแต่ไม่เคยมีเงินเข้าจาก Facebook ค่ะ คุณสามารถเรียนรู้นะคะ ในคอร์สนี้ได้ค่ะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เคยลงคลิปใน YouTube แต่ไม่มีผู้ติดตามมันไม่ดังมันไม่ปังมันทำรายได้ไม่ได้ คุณต้องเข้าไปเรียนค่ะ กับสุดยอดคอร์สนี้ค่ะ กับคอร์สนี้ค่ะ สิบหก หลักสูตรดูดเงินบนโลกออนไลน์ค่ะ อ่ะอ่ะอ่ะบอกเลยค่ะว่า คุณไม่ต้องจ่ายอะไรเยอะแยะค่ะ กับคอร์สนี้นะคะ แค่คุณกำมาเลยค่ะ เงิน สามเก้าเก้า บาทค่ะ คุณสามารถนะคะได้สิทธิ์เข้าไปนะคะเรียนค่ะ ผ่านโปรแกรม Zoom ค่ะ เรียนสดนะคะกับคนสำเร็จนะคะมาสอนคุณนะคะอ่าตั้งแต่หนึ่งทุ่มถึงสี่ทุ่มสอนคุณเต็มๆนะคะสี่วันค่ะ จัดสรรเวลาเลยนะคะ ใครที่อยากสร้างรายได้บน สาม ช่องทางเหล่านี้ค่ะ บอกเลยนะคะว่าไม่พอคุณยังจะได้นะคะ ของขวัญนะคะ ซึ่งสามารถไปทำนะคะ รีวิวต่อยอดนะคะ สร้างรายได้ได้ที่บ้านของคุณด้วย ต้องบอกเลยนะคะว่าของขวัญที่ให้ไปนะคะ โอ้ตอนนี้หลายๆคนนะคะ รุ่นหนึ่งที่เขาเข้าเรียนกันในห้องเขาได้รับของขวัญกันแล้วนะอืมตอนนี้นะคะเขากำลังแบบว่ามีการเข้าไปเรียนกันนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูพิงก็ต้องเข้าไปเรียนอีกค่ะสำหรับใครที่อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมคลิกลิงก์นะคะที่หน้าโปรไฟล์ครูพินได้เลยนะคะ หรือใครที่อยากเข้าคอร์สนี้จริงๆ ก็คลิกลิงก์มาเลยนะคะอ่านะ วันนี้ครูพินไปแล้ว